สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้า สูตรเม็ดเดียว แนวทางของวันศุกร์จ้า วันศุกร์วันที่ 21 เดือน 2 2568 เดือนกุมภาพันธ์จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจะสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าสำหรับลาวพัฒนามื้อนี้วันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์เนาะเจอกันอีกทีคือวันจันทร์เลย สำหรับผลแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววันที่ 19 วันพุธที่ผ่านมาจ้าสิรับชมแนวทางใหม่ก็ต้องมารับ อธิบายผลแนวทางเก่ากันก่อนเนาะให้ตัวใดไปแน่ก็เพื่อสิได้เข้าใจกันเนาะจ้า อธิบายปากเปล่าบ่ได้เนาะเดี๋ยวสิงงกันเนาะจ้า สำหรับวันที่ 19 วันพุธที่ผ่านมาลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวเด่นตัวเดียวจะฟันไปที่ 1 เด่น 1 วิรุธ 1จ้าฟันไปที่ 1 ตัวเดียวแข่นจะสำหรับเม็ดเดียวของเฮาจ้า สำหรับโพนจะ6ตัวคือ 41 69 81จ้า สำหรับลาวพัฒนาเลขล่างนี่ขอสรุปให้2แบบตามที่เคยอธิบายไปในคลิปก่อนๆละกันเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับความมักความชอบขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC แต่ละพื้นที่อาจจะแตกต่างกันไปเนาะจ้ะบ่ว่ากันเนาะ สำหรับ 41ล่างชุด6ตัวจ้ามา14อันนี้คือล่างชุด6ตัวเด้อจ้า มาตัวกลับจ้า เน้นพี่ตัวเนาะเน้น13กับ15 18 19มา41 14สำหรับล่าง6ตัวของเฮาจ้า สำหรับ2ตัวล่างจ้า96ผ่านไปบนจะ681 2ตัวบน81บ่พลาดจะสำหรับ81บนแนวทางของเฮามาเน้นๆจ้าโอ้โห เด่น1วิรุธ1มาเด้งๆจ้า โอ้ปังเด้อจ้า สำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววันที่19ที่ผ่านมายินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามจ้าพี่น้องจ้าจบตบมือจะสวดไปเลยทีเดียว สำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวถือว่าปังต่อเนื่องอยู่เนาะวันที่14จะขอโชว์ผลงานนิดหนึ่ง วันที่24แนวทางของเฮามา4664จ้าล่าง วันที่17ที่ผ่านมาจากแนวทางของเฮาเด่น7วิรุธ7มาบนเต็มเต็มตรงตรง76จ้า วันที่19จ้า มา ล่าง6ตัวแล้วก็ล่างแล้วก็บนเนาะ4181จ้าเต็มเต็มคาราเบลไปเลยทีเดียวเอ้าปังจ้าปังปังกันไปมาได้แบบต่อเนื่องเนาะ เอาวันที่21มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าสำหรับ ลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาเนาะ ก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยล่ะค่ะเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปนอกจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า บ่ว่าสิเป็นหุ้นนิเคหุ้นฮั่งเส็งหุ้นดาวโจนส์สำหรับสายหุ้นจันทร์ถึงวันศุกร์จ้ะแนวทางลาวพัฒนาฮานอยเจอกันทุกวันจ้ะสำหรับลาวพัฒนากับจันทร์พุธแล้วก็วันศุกร์แนวทางลาวสามัคคีก็มีให้เนาะจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เช่นเดียวกันจ้า รุ่นต่อจ้าลาวพัฒนาวันนี้เลขเด่นให้ไปที่เด่น เด่นหาวิ่งลูดจ้า เด่นตัวเดียวจ้ะเด่นตัวเดียวฟันตัวเดียววิ่งลูดไปตัวเดียวเด่นหาวิ่งลูดไซวิ่งไซลูดก็เฮาถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้เนาะถ้ามักหาชอบหานำไปวิ่งไปลูดได้จ้ะหรือว่าถ้าบ่มักหาบ่ชอบหาก็คือสูตรเดิมสูตรหลักเด่นวิ่งลูด2ตัวเข้าไปรับชมเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะสำหรับเด่นหาวิ่งลูดหาสูตรเม็ดเดียวแอนจอยจับให้เป็นแนวทางแค่8คู่พอจ้ะบ่เอาถึง10เอาแค่8พอ สำหรับเด่นหาจะจับคู่56 57 50 51 52 53จ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้า วันที่19นี่สำหรับ41นี่ งวดวันที่17นี่41แนวทางของเรามาล่างชุด6ตัวเนาะวันที่19มาล่างชุด4ตัวสุด วันที่19มาล่างชุด6ตัวเนาะสำหรับ41วันที่17นี่คือมาล่างชุด4ตัวจ้ะ41ยังอยู่โอ้โห สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้าวันนี้5เน้นไปที่5 53 51 57ตามด้วย56จ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นคือตามนี่เลยจ้าอันนี้เห็นสัตว์อยู่เนาะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้คือตามนี่เลยจะฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้าถือว่ามาได้แบบต่อเนื่องอยู่เนาะสำหรับ สูตรเม็ดเดียวของเฮาเนาะจ้ะมื้อนี้ก็คอยมาปังๆอีกละค่ะเนาะจ้าจังได้การรับชมไว้เป็นแนวทางเนาะแนวทางมีข่าวมีรุดจะถามมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านจะโชคโชคมันๆกันทุกคนทุกท่านจะสวัสดีจ้า